สวัสดีค่ะ ชื่อสำเริงทรงไตรนะคะ
ครับ
เป็นภรรยา
นะฮะ
ของสจเต็มใจค่ะสองฝั่งการเกษตรฟูโซ่นะคะ เอามาใช้ส่งปูนค่ะ เพราะว่าของเราทำ แบบว่าเอาไว้วิ่งบางทีแบบว่าทำถนนแบบคอนกรีตอะไรเงี้ย ของเราด้วยทำด้วยเราทำแล้วเรามีแบบว่าโรงโม้ปูนของเราเอง โรงแบบว่าที่โม้ที่ทำปูนนะคะปั้นปูนเอง ก็เอาไว้แบบว่า เอาไว้เทแบบสถานที่แบบว่ามันไม่มากอะไรเงี้ยเผื่อต้องการน้อยๆอะไรเงี้ยก็เอามาที่ไม่บ้าง แบบคันเล็กๆหน่อยนะคะสักประมาณสัก3 คิวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
แล้วทำไมซื้อที่กิจเศรษฐีครับ
โอ้บริการดีมากค่ะรู้จักกันมานานแล้วก็แบบว่าซื้อส่วนมากจะซื้อรถที่นี่ตลอด แล้วก็ทำมาตั้งนานเป็นสิบๆปีแล้วค่ะเขาจะติดตามดูแบบว่าติดตามแล้วก็ถ้าแบบมีอะไรเงี้ยบริการถึงที่เลยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
มาดูได้ถึงที่บริษัท แล้วก็ไปบางทีก็นอกสถานที่
ครับผมแล้วที่ใช้มารถฟูโซ่ดียังไงบ้าง
ก็ดีค่ะคือแรงดีไม่ค่อยเสียไม่เสียง่ายค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นแบบก็ใช้ลูกน้องก็บอกดีซึ่งรถที่ถึงมีบริการเยี่ยม
อ่า
นะคะแล้วก็ ไม่ค่อยแพง <laughs> ไม่แพงเท่าไหร่นะคะราคาเป็นกันเองแล้วก็ติดตาม ลูกค้าตลอด แล้วก็ แบบว่าเรียกใช้ได้ทุกที่อะค่ะบริการหลังการขายได้เยี่ยมมากค่ะซื้อที่กิจเศรษฐีดีที่สุดค่ะแล้วก็บริการหลังการขายเยี่ยมเลยค่ะ